ในกรณีของโยโรอิโกะหรือ Parasite นั้นไม่ถือเป็นตำนานที่มีมานานแต่เป็นเรื่องราวที่เขียนโดยฮิโตชิวาอาคีและได้รับความนิยมในช่วงยุค แปดสิบถึงเก้าสิบ ซึ่งเป็นมังงะที่ตีพิมพ์ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า แต่ถ้าจะพูดถึง Parasite ในมุมมองที่เหมือนตำนานหรือเรื่องเล่าในแง่ของการปรับปรุงตำนานเกี่ยวกับปีศาจและสิ่งเหนือธรรมชาติที่เข้ามาครอบงำร่างของมนุษย์ มันสามารถเชื่อมโยงกับเรื่องราวในหลายๆวัฒนธรรมได้ ใน Parasite ตัวพาราไซต์เป็นสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวที่สามารถฝังตัวเข้าไปในร่างกายมนุษย์ และควบคุมร่างกายนั้น เพื่อการกินอาหารหรือการทำลายล้างสิ่งอื่นๆ ซึ่งในทางหนึ่ง ก็สามารถมองได้ว่าเป็นการบิดเบือนของตำนานปีศาจที่ครอบงำร่างมนุษย์คล้ายกับตำนานของผีหรือปีศาจในหลายๆ วัฒนธรรมที่มีการควบคุมร่างของมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน Parasite ตัวเอก ชินอิจิ อิซุมิ ต้องเผชิญหน้ากับพาราไซต์ที่ฝังตัวในมือขวาของเขาและกลายเป็นเพื่อนร่วมชีวิต ในบางแง่มุม ซึ่งเหมือนกับการที่เขาต้องต่อสู้กับการครอบงำของสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้แต่มันก็เปรียบเหมือนการที่ตำนานปีศาจที่ครอบงำมนุษย์มักจะบิดเบือนการรับรู้และการควบคุมชีวิตของมนุษย์ถึงแม้พาราไซต์จะไม่ได้เป็นตำนานที่มีมานานหลายร้อยปีแต่ในเนื้อหาของมันก็มี แง่มุมที่สะท้อนถึงการต่อสู้ระหว่างมนุษย์และสิ่งที่เป็นอันตราย หรือไม่สามารถเข้าใจได้ ซึ่งคล้ายกับการเล่าเรื่องตำนอ หานอที่ถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่ออธิบายปรากฏการณ์ที่น่าสะพรึงกลัว